สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นไก่ไข่โรมันบราวน์นะครับ อายุ สิบเจ็ดสัปดาห์นะครับ ครับ สีสดมากนะครับ ครับ ก็ เรื่องลักษณะ โครงสร้างก็ ใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับ ก็คือ จะเป็นแม่ไก่สาวพร้อมไข่แล้วนะครับ ถ้าจำหน่ายกัน ในท้องตลาด ก็จะเห็นไก่รุ่นนี้แล้วครับ ที่เห็น ไก่รุ่นนี้จำหน่ายกันนะครับ ก็อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบห้า บวกลบราคานี้เลยแล้วกัน แต่บางเจ้าก็ขายสองร้อยยี่สิบเลยนะครับ ที่เห็นขายอ่ะ แต่ ผมคงไม่มีวาสนาได้ราคาสองร้อยยี่สิบหรอกครับ ไม่กล้าขาย ครับ ก็ พูดถึงน้ำนะครับ น้ำเนี่ยโอ้ กล้องนี่ก็ work จริงๆ อ่า ตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าออกสีเหลืองๆนะครับ เหลืองๆนี่ไม่ใช่ยานะครับ เป็นวิตามินครับ วิตามินเสริม ก็ เพื่อนๆซื้อมาได้นะครับ ซื้อมาใส่น้ำ มันก็มีหลายชนิด ชนิดผง ชนิดน้ำ สีนั่น สีนี่ สีชมพู สีเหลือง ของผมใช้ก็เป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าส่วนมากเห็นเป็นสีชมพูก็ จะเป็นยาซะมากกว่าที่ผมใช้นะ อ่า ไก่เล็กอะ่ะ ป้องกันหวัดป้องกันการ เครียด หลังจากขนย้ายมาอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกฟ้าร้อง ผมใช้ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอาหาร ตอนนี้ผมก็ยังให้กินไก่รุ่นนะครับ อาหารไก่รุ่น โปรตีน เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะดูว่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนมันน้อยนะครับ มันก็น้อยจริงๆแหละ <laughs> ไม่หรอกครับ ก็ ผมยังยังยังไม่เร่งให้หรอกครับ อาจก็คือ รุ่นพี่เขาผมให้กินตั้งแต่สิบห้าสิบหกสัปดาห์นะ ประมาณนี้แหละ มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ ไข่มา แต่ก็ไข่เร็วไปสี่ห้าวัน ก็เฉพาะบางตัวเหมือนเดิม ผมก็ลองให้อาหารตัวนี้ไปราคาก็ถูกกว่า อยู่เกือบร้อยบาทนะ อ่า อยู่ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท แปดสิบบาท อีกสัก หมดอีกสองกระสอบผมก็คงเปลี่ยนแล้วมั้ง เปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวก็ทำกรงให้เขายืนละ ครับ เนี่ย ไอ้นี่ แข็งแรงเลยนะ ตั้งแต่ ป่วยมา ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ อ่า กล้ามเนื้ออาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ จับดูนี่เป็น กระดูกอยู่เลย ครับ เออ ปัญหาป้องกันโรคอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเราได้เข้าเล้า พื้นอ่าพื้นคอกเนี่ย พื้นเนี่ย เข้าบ่อยๆ แล้ว คือเข้ามาหาให้อาหารนะเหมือนผมนี่แหละ ปัญหาหนึ่งคือโรคจากตัวเรา ที่เราจะป้องกันได้ก็คือ เราต้องมีรองเท้า รองเท้าบูทรองเท้าอะไรอะรองเท้า ที่ใช้เฉพาะจุดนี้ดีกว่า ผมเคยใส่รองเท้าธรรมดามา แล้ว บ้านผมมีทั้งไก่ดำไก่บ้าน เอ่อ ก็คือเหยียบขี้ เหยียบขี้พวกนี้เข้ามาแหละ พูดตรงๆ เป็นพาหะได้นะครับ อ่าสาเหตุบางทีอาจจะไม่เกี่ยวกับนั่นกับนี่ สาเหตุมันอาจจะเกี่ยวกับพวกขี้ไก่บ้านก็ได้ เพราะว่า จริงๆ พวกไก่บ้านเนี่ยเขาแข็งแรงมากนะ ถ้าไม่ไม่จริงๆเนี่ยเขาไม่ป่วยเลย เขาไม่ป่วยเลย แต่เราเหยียบเข้ามาอย่างเงี้ย ผมเห็นขี้เขียวขี้ขาวเนี่ย อยู่ข้างนอกเนี่ยเยอะแยะมาก เพราะว่า อ่า ไก่บ้านเขาเป็น แต่เขาไม่แสดงอาการนะ เขาก็แข็งแรง พอเราเหยียบเข้ามาแล้วโปเชะไก่พวกนี้ก็เห็น เฮ้ย ขี้สีแปลก เออ คงไม่เกี่ยวนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็เป็นการติดต่อเชื้อโรคกันแหละ นั่นแหละ ก็ดีที่สุดก็คือมีรองเท้าใช้ในเล้าเราสักคู่หนึ่งไปเปลี่ยน ครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดู จะลืมหรือเปล่าล่ะ ก็ เดี๋ยว อ่า อีกสักช่วง บ่ายๆ มาดูกันว่า ผมจะรอนะ บ่ายๆเนี่ย จะมีไข่กี่ใบ แล้ว เอ่อ ของโรมันเนี่ยผมเก็บได้เยอะสุดสี่ใบนะครับ เมื่อวานนี้ได้สามใบ วานซืนเนี่ยได้สี่ใบ แล้วก่อนหน้าเมื่อวานซืนได้สองใบ สามใบอยู่นี่แหละ ประมาณนี้แหละ มันไข่เร็วมาก หน้าก็สด แดงสด นะ แล้วก็ดุด้วย อื้อหือ ไก่อะไรดุชิบหายเลย ครับผม ดูจากจำนวนสมาชิก น่าจะ อ่า ร้อยบวก ร้อยบวกนิดๆ หรือไม่ก็เก้าสิบกว่าๆครับ มาดู ช่วงนี้ช่วงเช้านะครับ ไก่ก็ค่อนข้างอารมณ์ดีอยู่ ได้กินอาหารใหม่ๆ ตัวใหญ่สวยมากครับ เออผมจะจับยังไงวะ คือไก่ไก่ไหนต้องเป็นไก่สาวครับ มันจะมี ถ้าถ้าเราจับแล้วเขาจะอ่านอนลงเลยอ่ะเหมือนพร้อมผสมพันธุ์ อันนี้ไม่ดีเลยไก่คุยเขี่ยเนี่ยเหมือนคุยเขี่ยอ่า โรคขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันหมักหมมข้างล่างนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่แล้วนะ ชอบคุยขึ้นมาเยอะมากอ่ะ เออเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์รถ คือผมอ่าเอาไก่มา ผสมกับ ไฮบริดนะครับ แม่ของโรมันนะครับแต่จะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นก่อนพวกนี้อยู่ประมาณ สามสามสี่รุ่นน่ะ ไก่มีอายุนิดนึง ปีกว่าๆแล้ว ผมมามาทำแม่พันธุ์ ไก่ไฮบริดกับพ่อสายพันธุ์แท้นะครับเพราะว่าสายพันธุ์น่าจะดี ใช้ได้อยู่เดี๋ยวก็ต้องลองฟังนะ ยังไม่รู้ว่ามันจะผลมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่า มีมีคนต้องการเหมือนกันอยากลองผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองฟักดู สักสี่ห้าฟองก็พอเนาะ ให้ได้มีเพศเมียเพศผู้เหมือนกัน แล้วก็จะจำหน่ายน้ำอ่าไม่ใช่จำหน่ายน้ำเชื้อนะจะพูดจำหน่ายนะจะจำหน่ายไข่เชื้อ ไข่เชื้ออ่า พ่อนี่แหละ พ่อ ครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวผมจะ กลับมาอีกทีครับ มันครับก็ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็จะมาดูไข่วันนี้ได้กี่ฟอง อืมเห็นละ บางวันนี้ผมได้เอ่อ หาดูในดินเลยนะครับ วันนี้ได้สองฟองนะครับ สองฟอง เห็นไหม มีอีกไหม เพราะบางวันเนี่ยเขาเขาเขี่ยดิน กบไข่เลยนะครับ อ่าไม่มี ไม่หาละได้สองฟอง เอาอีกแล้วนะครับอากาศ ก็ อ๋อ มาอยู่ตรงนี้หนึ่งฟองนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมแยกไว้พอดีมีอาการเอ่อ มีอาการตาเปียกๆนะครับมีน้ำมูก ครับเนี่ยตัวเนี้ย ไข่ฟองอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ได้สามฟอง ไม่รู้โดนอะไร อากาศข้างนอกครับ คือวันนี้ ตอนเช้าตอนบ่ายๆเนี่ยแดดร้อนนะ แบบพอ พอตกเย็นมาเนี่ย มีอากาศเย็นก็เป็นธรรมดาของฤดูหนาวครับ แล้วก็ประเทศไทยด้วย อากาศแปรปรวน ก็ไข่ไข่ตอนนี้เริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไข่มา ตั้งแต่วันนั้นน่าจะสองสัปดาห์กว่าๆแล้ว จะเข้าสามสัปดาห์แล้ว ไข่เร็วนะ ไข่ตั้งแต่สี่สิบสี่สัปดาห์กว่าๆน่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละ เช็คดูตัวไหนคือจับหลังแล้วก็เขาเอ่อ เขามีอาการนอนลงนะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้เนี่ย เนี่ยตัวนี้เหมือน พร้อมให้ไข่แล้วนะครับ ถ้าตัวไหนยังยังไม่กดลงยังไม่พร้อมนี่ก็คือ เนี่ย ไม่มีอาการ เนี่ยไม่มีอาการ แต่ถ้าตัวไหนให้ไข่อะจับดูมันจะมันจะเอ่อตอบลงเขาเรียกบ้านผมเรียกตอบ ตัวไหนวะเมื่อกี้ ผมคิดว่าถ้ามีไซส์ก็น่าจะเป็นเบอร์ห้า ถ้าเบอร์นี้ผมจะขายไปถาดละหกสิบไปเลยแต่ที่จริงก็ ก็เอาใส่รวมค่ากับเบอร์ใหญ่ไปก็ได้นะครับเราขายถูกๆเนี้ย ประมาณสิบเจ็ดลูก ห้าสิบบาทเนี่ยผมขายไปประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือไข่มันถูก แต่ ของผมไข่สดครับถ้า รับประกันได้เลย อย่างเงี้ย ถ้าเบอร์นี้ผมก็จะกับพวกอ่ะไก่ใหญ่ก็จะมีเยอะเบอร์นี้ แต่วันนี้ไก่ใหญ่มีโดดนะครับมีโดดโดดเบอร์ใหญ่ มีโดดเบอร์ใหญ่ เดี๋ยวมาดูไก่ใหญ่ วันนี้ก็ไก่ใหญ่เปอร์เซ็นต์ขึ้นค่อนข้างจะโอเคครับ อันนี้นะครับถ้าใครติดตามก็จะรู้นะครับว่ามีไฟสีแดง ผมใช้ไฟสีแดงนะ เนี่ยไข่ใหญ่ มองไม่เห็นละ อันนี้ครับ ใหญ่จริงๆน่าจะเป็นเบอร์ใหญ่สุดของไก่ละ ถ้าเปรียบเทียบกับไข่เล็กเมื่อกี้ ไข่ของไก่อ่ะ ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน นะครับ เนี่ย เอ่อ ไก่ไก่ชุดนี้เนี่ยที่ยืนกรงของผมอะ เมื่อวานยังให้ประมาณยี่สิบเก้ามั้งถ้าในบัญชีผม ก็วันนี้ ขึ้นมาสี่สิบ สี่สิบสามแล้วนะ โอเคแล้วครับ ก็ ผ่านแล้วสำหรับผมนะโอเค ดูภาพรวมๆตอนนี้เขาก็ น่าจะง่วงนอนละ ถึงเวลาเขาละครับผม ไก่ไข่อายุสิบเจ็ดสัปดาห์นะครับ แค่นี้แล้วกัน ครับผมครับ